ออมเงินยังไงให้ได้เป็นล้าน เป็นล้านเลยเหรอพี่ เพื่อนๆอยากออมเงินให้ได้สัก1.2 ล้านไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากออมเงินให้ได้สักล้านสองเนี่ย ถ้าออมเงินด้วยวิธีปกติทั่วไปก็คงต้องเก็บเดือนละหมื่นใช่ไหมครับ ปีหนึ่งได้120,000เก็บสัก10ปีก็ได้แล้วครับล้านสองแต่โห มัน take เวลา 10 ปีเลยนะ กับการที่ต้องเก็บเงินให้ได้ล้านสองยังไม่รวมนะครับว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยอัตราเงินเฟ้อณตอนนั้นมันจะขึ้นสูงเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมมีอะไรเจ๋งๆมาให้ดูครับ ก็คือดอกเบี้ยทบต้นครับผม ผมจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนกล่าวว่ามันคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ แต่มันมหัศจรรย์จริง ๆ ผมลองให้เพื่อนๆคิดเล่นๆละกันว่า เราไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าได้สัก 7%จากที่เราจะได้เงินล้านสองในระยะเวลา 10 ปีนะครับ มันจะเหลือเพียง 8 ปีเท่านั้นครับ เราได้เวลาเพิ่มมา 2 ปีครับผม แล้วถ้าเราใช้ 10 ปีเหมือนเดิมแล้วครับ และนี่คือจำนวนเงินที่จะได้ครับ ยังไม่รวมนะครับว่าเพื่อนๆไปลงทุนอะไรที่มันได้มากกว่า 7%อีกนะครับ อาจจะ 10 15 20 ก็จะได้เยอะกว่านี้มากๆครับผม เห็นไหมครับว่าดอกเบี้ยทบต้นมหัศจรรย์จริงๆฮะแล้วตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่า